ต้องการขึ้นเลย ความสามารถของ vivo X500 Series จะมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นมากกว่า 7000 mAh X300 Series ที่เปิดตัวในประเทศจีนมีเวลาไม่นานและกำลังเตรียมพร้อมเข้ามาถึงฝั่งโลกข่าวล่าสุดเกี่ยวกับ X500 Series ถูกประกาศออกมาเรื่อยๆ จอมหลุด Digital Chat Station คลั่งกล่าวว่า vivo จะเปลี่ยนแปลงชื่อรุ่น X400 Series ตามความเชื่อในจีนชื่อเลข 4 ให้เป็น X500 Series ซึ่งจะมีแบตเตอรี่ที่สูงกว่าทุกรุ่นของ X300 Series ทั้งหมดมีความจุมากกว่า 7000 mAh ถ้าผ่านพบกับรุ่น X300 https://www.iphone-droid.net/spec/product/vivo-x300/ มีแบตเตอรี่ 6040 mAh และ X300 Pro https://www.iphone-droid.net/spec/product/vivo-x300-pro/ มี 6510 mAh แต่ X500 Series จะขึ้นมามากกว่าทุกรุ่น ทั้ง X300 Ultra ที่ก็เป็นเลือกที่น่าสนใจ เพิ่มเติมเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของ vivo ก็เตรียมพัฒนาให้มีความจุสูงขึ้น พิเศษในรุ่นกลางที่ปีหน้าจะมีความจุสูงระหว่าง 8,000 9,000 mAh แหล่งข้อมูล GSMArena https://www.gsmarena.com/vivo 500 series battery capacity boost new 7028 c.php dcs vivo https://www.vivo.com/6048569 942/qd queen question mark pay type เท่ากับ profile fit.